เจอกันอีกแล้วนะครับ นี่ ล่าสุดไปเจอทีมนี้มา โพไซดอน ยี่สิบแปดล้าน เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้น อดัม ห้าล้าน ห้าสิบสี่ล้าน อุ้ยพูดผิด ห้าสิบสี่ล้าน เกียร์เจ็ดดาวสามชิ้น โอ้โห คาดว่าตัวนี้ ในอนาคตน่าจะโหดจัดเขาคงปั้น สองร้อยสี่สิบ hyper max แน่นอน <coughs> แต่ว่าตอนนี้ขนาดมี buff ก็ยังต้านทานเจ้าตัวนี้ของลุงมานีไม่ไหว ตัวนี้นะจ๊ะ นี่นะ ชึบ เอาตัวนี้ไปปราบ เอ็ดเวิร์ด กราฟฟิตี้ ตีสามล้าน เกียร์เจ็ดดาวชิ้นเดียว ตรงกลางเป็นตีเร็ว เป็นถุงมือนะครับ นี่นะฮะ แคปไปก่อน เชง นี่คู่เอกของเราวันนี้นะครับ กับทีมนี้ตั้งทีมป้องกันมาสองตัว เชิบ เชง ห้าสิบสี่ล้าน แล้วก็ ยี่สิบแปดล้าน เป่ง ยกแรกเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มียกเดียวด้วยนะ อืม นี่นะไปลุยกันเลย เพิ่งตีเมื่อกี้นี้สองนาทีที่แล้ว พึบๆ ออกไปแบบรวดเร็วกันเลย มาถึงปุ๊บก็ดูตามหน้าเสื้อ คริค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 ิ อุ๊ย สะดุดสิว โอ้โห ฟีดมาฟีดกลับ คิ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  อุ๊ย กระเด็นกระดอน คิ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  หาย <laughs> เป็นอย่างไรครับ โอ้โห นะ ก็ แปดลุมสิบ อืม ไม่ถือว่าโกงนะครับ ก็ตั้งมาแค่นี้นะ อ่า เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับการโจมตีเจอทีมป้องกันประมาณนี้ ก็เอามาให้ดูกันสนุกสนุกนะครับ ขอบคุณการรับชมด้วยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ